น้ำตาล พิจักขณาสลัดผ้าสวมบิกินี่อวดหุ่นขาวจั๊วะแซ่บซีดจนไอจีไอฟลุกเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวสวยน้ำตาล พิจักขณาได้โพสต์รูปและคลิปผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า รูปยังอยู่ที่พัทยาเครื่องหมายตัวหนอนโดยน้ำตาล พิจักขณาได้สลัดผ้าสวมบิกินี่อวดหุ่นเซ็กซี่แบบไม่ธรรมดาแซ่บสะท้านทรวง ผิวขาวใสไม่กลัวแดดเรียกว่ายกพริกมาทั้งสวนเลยทีเดียว โดยมีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยเซ็กซี่กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว พิจักขณาวงศารัตนสินเกิดวันที่ สามสิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชื่อเล่นน้ำตาลเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีสามมีชื่อเสียงจากการเป็นเน็ตไอดอลและการแสดงนำในละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งเมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นผลงานละครเรื่องแรกของเธอ พิจักขณาเกิดที่จังหวัดแพร่บิดาเป็นข้าราชการตำรวจมารดาเป็นข้าราชการเช่นกันมีน้องชายหนึ่งคนอายุห่างกันหกปีพิจักขณาสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนม่วงไข่พิทยาคมจังหวัดแพร่ ระหว่างนั้นเคยแต่งนิยายแต่เลิกไปก่อนจะเสร็จสิ้นเธอได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพราะต้องการเป็นข้าราชการครูตามอย่างบิดามารดาที่เป็นข้าราชการ ขณะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นได้ประกวดเป็นดาวและผู้นำเชียร์ของมหาวิทยาลัย และได้รับรางวัลเกี่ยวกับความงามหลายรางวัลซึ่งรวมถึงรางวัลขวัญใจมหาชนในการประกวดมิสซี่เอ็มยูลีกมิสซีเอ็มยูลีกรางวัลสาวหน้าใสของนิติพลคลินิก และรางวัลเพียวริคุไอดอลต่อมาบุคคลซึ่งภายหลังได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอมาพบเข้าจึงชักชวนมาถ่ายแบบและโฆษณาโทรทัศน์หลายรายการซึ่งทำให้เธอเป็นที่จดจำเช่นน้ำดื่มคริสตัลน้ำยาระงับกลิ่นกายเรโซนาและบ้านพักอาศัยในเครือ Property Perfect ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อรุโณชาพานุพันธ์ผู้บริหารบริษัทบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น เลือกเธอให้แสดงเป็นรจนาไฉนนางเอกในละครโทรทัศน์เรื่อง มัจจุราชสีน้ำผึ้งแทนทักษอรภักสุขเจริญที่ขอถอนตัวออกไปเนื่องจากเพิ่งสมรสกับสงกรานต์เตชะณรงค์และละครต้องถ่ายทำในต่างจังหวัดคือจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่เธอจึงเป็นนักแสดงที่ได้รับบทนำทันทีที่เล่นละครเป็นครั้งแรกและเพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพนักแสดงเธอจึงลาออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาศึกษายังสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แต่เนื่องจากเวลาเรียนไม่เพียงพอจึงย้ายไปยังสาขาวิชาการภาพยนตร์และวีดิทัศน์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหาวิทยาลัยรังสิต ให้ทุนความสามารถพิเศษด้านศิล